สวัสดีค่ะ ทุกคนนอนกันหรือยังคะ วันนี้จะพาทุกคนมาท่องราตรีกันค่ะ นี่เลยมาชมบอนสียามวิกาลนั่นเอง แต่ว่าต้องกระซิบกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวบอนสีตื่น เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวข้างบ้านเอ็ดเอาค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบอนสีตอนกลางคืนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นไปชมชัดๆกันเลย นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นบอนสีนะคะที่เราทำการถ่ายตอนกลางคืนนั่นเอง ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ ช่วงที่เราถ่ายเนี่ย ก็จะพาทุกคนค่ะมาชมใบบอนสีในช่วงเวลาตอนดึกๆ หรือว่ามืดๆค่ำๆเนี่ยค่ะ คือปกติอ่ะเราก็จะเห็นบอนสีในช่วงเวลากลางวันใช่ไหมคะ ที่เขาถ่ายลง หรือว่าเราเป็นคนถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแต่อ่ะเวอร์ชั่นแบบช่วงกลางวัน วันนี้ก็เลยมาชมเวอร์ชั่นในช่วงกลางคืนบ้างค่ะ ก็มาถ่ายคลิป ใบบอนสีสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เห็นไหมคะว่าใบสวยอ่ะ เออ เหมือนสะท้อนแสงเลยเนาะ แล้วดูด้านหลังก็สวยค่ะ คือก็แปลกตาไปอีกแบบนึงนะคะ อย่างว่าเนาะ สมกับชื่อเขาจริงๆค่ะ บอนสีราชินีแห่งไม้ใบจริงๆ คือไม่ว่าจะอยู่กลางวันกลางคืน สวยหมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือสีออกเห็นชัดมากเลย นี่นี่อันนี้คือปิดไฟ ปิดไฟฉายนะคะ อันนี้จะเป็นไฟหน้ากล้องมือถือนะคะ เห็นไหมอะ สีคือแบบสะท้อนสวยมาก อันนี้จะเป็นไฟฉายค่ะ อ่า คือไม่รู้ว่าสวยจริงๆเนาะ ถ้าหากว่าบ้านเพื่อนๆมีนะคะ ก็ลองไป อ่า ดูตอนกลางคืนได้นะคะ อาจจะสวยกว่าของเรานะ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์มากเลย บางพันธุ์เนี่ยก็เหมือนสะท้อนแสงเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับการรับชมใบบอนสีตอนกลางคืนนั่นเอง ก็สวยไปอีกแบบใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราจะชมตอนไหน กลางวันก็สวย กลางคืนก็สวย ช่วงเวลาไหนเราก็ว่าของเราสวยหมดค่ะ เพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี บอนสีนั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ คราวหน้าค่ะ จะไปลองถ่ายกอใหญ่ๆ ใบสวยๆ แล้วก็ลายเยอะๆ ให้ได้ชมกันใหม่นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าดูก่อนว่าจะถ่ายช่วงเวลาไหนดี อ่า อาจจะเป็นช่วงเดือนหงายก็ได้นะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ